สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวันนี้พบกับครูโบวาสนาสิริพัฒน์นะคะป หก วันนี้เราจะเรียนเรื่องการแยกสารเนื้อผสมโดยใช้แม่เหล็กดึงดูดค่ะ กิจกรรมแรกของเรานะคะมีชื่อกิจกรรมว่า แยกสารแม่เหล็กออกจากสารเนื้อผสมได้อย่างไรค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะให้นักเรียนทุกคนอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สังเกตและอธิบายวิธีการแยกสารเนื้อผสมที่มีสารแม่เหล็กปน ลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำการทดลองในวันนี้กันค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นเมล็ดข้าวเปลือกที่มีผงเหล็กปนอยู่นะคะ อยู่ในจานเพาะเชื้อแบบนี้ ต่อมานะคะเป็นผ้าขาวบางค่ะ ต่อมานะคะเป็นแท่งแม่เหล็กนะคะ ซึ่งแท่งแม่เหล็กก็จะมีขั้วเหนือขั้วใต้นะคะ ซึ่งจะสามนักเรียนทราบอยู่แล้วว่ามันสามารถดึงดูดวัสดุที่เป็นโลหะได้นั่นเอง ต่อมาก็คือจานนะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นตะแกรงค่ะ เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อหนึ่งให้นักเรียนสังเกตลักษณะของสารเนื้อผสมที่ประกอบไปด้วยเมล็ดข้าวเปลือกและผงเหล็ก จากนั้นนะคะ สังเกตเสร็จแล้วจะต้องบันทึกผลค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ร่วมกันอภิปรายวิธีการต่างๆในการแยกผงเหล็กออกจากเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยจะมีด้วยกันสามวิธีนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะแกรงเมื่อสักครู่นะคะ แท่งแม่เหล็กและผ้าขาวบางนะคะ จากนั้นก็จะต้องบันทึกผลด้วยค่ะ วิธีทำขั้นตอนที่สามนะคะ ให้นักเรียนเลือกวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะแยกผงเหล็กออกจากเมล็ดข้าวเปลือก พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบและบันทึกผลลงในตารางด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ แยกผงเหล็กออกเมล็ดออกจากเมล็ดข้าวเปลือกตามวิธีที่เลือก จากนั้นก็สังเกตแล้วก็บันทึกผลที่ได้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องมีทักษะการสังเกตใช่ไหมคะ คุณครูจะให้นักเรียนสังเกตลักษณะของเมล็ดข้าวเปลือกและผงเหล็กนะคะ โดยหัวข้อการสังเกตในวันนี้ก็คือ สถานะ สีและรูปร่างของเมล็ดข้าวเปลือกกับผงเหล็กเนี่ยเป็นอย่างไร คุณครูจะมีรูปให้นักเรียนดูนะคะ อ่ะเมล็ดข้าวเปลือกและผงเหล็กที่นักเรียนเห็นอยู่ในภาพนะคะมีสถานะ เป็นอย่างไรคะ ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าบนโลกเราเนี่ยมีสารเนี่ยมีอยู่สามสถานะใช่ไหมคะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สใช่ไหมคะซึ่งนักเรียนเห็นสารผสมทั้งสองชนิดนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นของแข็งทั้งคู่นะคะ อ่าสิ่งที่ต้องสังเกตลำดับที่สองคือสีใช่ไหมคะสีของทั้งของสารทั้งสองชนิดนี้นะคะก็ต่างกันนะคะ เมล็ดข้าวเปลือกจะมีสี สีเหลืองๆใช่ไหมคะส่วนผงเหล็กก็จะมีสีเทาดำค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะรูปร่างก็แตกต่างกันนะคะเมล็ดข้าวเปลือกมีรูปร่างเรียวยาวนะคะส่วนผงเหล็กจะมีลักษณะเป็นผงเล็กๆที่มีรูปร่างไม่แน่นอนค่ะ หลังจากการสังเกตเมื่อสักครู่นะคะนักเรียนจะต้องบันทึกผลการสังเกตลงไปด้วยแบบนี้เลย อ่ะเมื่อนักเรียนบันทึกผลการสังเกตเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาเริ่มบันทึกผลการทดลองและทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูวิดีโอได้นะคะถ้าคนไหนที่จดบันทึกไม่ทันนะคะ อ่าวิธีการแรกนะคะ เราเลือกใช้ แม่เหล็กดึงดูดนะคะ อ่ะเหตุผลเพราะว่า นักเรียน ครูเชื่อว่านักเรียนทราบเหตุผลดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่า สารเนื้อผสมที่มีผงเหล็ก ปนอยู่เนี่ยนะคะแม่เหล็กของเราจะสามารถดึงดูดผงเหล็กออกมาได้นะคะและสิ่งที่เหลืออยู่ในจานก็จะเป็นอะไรคะ เมล็ดข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ ผลการแยกที่ได้นะคะก็จะ สามารถ แยกเมล็ดข้าวเปลือกกับผงเหล็กเนี่ยออกจากกันได้นะคะทั้งหมดเลยถ้าจะแยกทั้งหมดก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะแต่สามารถแยกออกจากกันได้แน่นอน และวิธีต่อมา เลือกใช้วิธีการร่อนด้วยผ้าขาวบางนะคะ เหตุผลก็คือ ผงเหล็กมีขนาดเล็กกว่ารูของผ้าขาวบางนะคะส่วนเมล็ดข้าวเปลือกจะมีขนาดใหญ่กว่ารูของผ้าขาวบางแน่นอนว่าขนาดเล็กเนี่ยจะต้องเล็ดลอดผ่านรูผ้าขาวบางลงมานะคะส่วนขนาดใหญ่ก็จะ ติดอยู่บนผ้าขาวบางนะคะผลการแยก สามารถแยกได้เหมือนกันนะคะแต่แยกได้แค่บางส่วนนะคะไม่ใช่ทั้งหมด และวิธีสุดท้ายนะคะ เลือกใช้การร่อนด้วยตะแกรงนะคะ เหตุผลนะคะก็จะ คล้ายๆกับการเลือกใช้ผ้าขาวบางใช่ไหมคะผงเหล็กที่มีขนาดเล็กกว่ารูนะคะ ก็จะเล็ดลอดผ่านรูตะแกรงลงมานะคะ ส่วน เมล็ดข้าวและผงเหล็กที่มีขนาดใหญ่กว่ารูนะคะ ก็จะติดค้างอยู่อยู่บนตะแกรงนะคะ และ ผลการแยกที่ได้นะคะ ทั้งผงเหล็กและเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยก็จะถูกแยกออกจากกันนะคะ แต่ว่าไม่ทั้งหมดค่ะ เรามาสรุปกิจกรรมที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สรุปแล้วนะคะ วิธีการแยกทั้งสามวิธีนะคะ วิธีที่ได้ผลดีที่สุดก็คือการใช้แม่เหล็กดึงดูดนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการร่อนโดยใช้ผ้าขาวบางและตะแกรงนั้น แยกได้เหมือนกันค่ะ แต่ ไม่สามารถแยกผงเหล็กกับเมล็ดข้าวเปลือกออกจากกันได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการที่ดีที่สุดที่นักเรียนควรจะเลือกก็คือเลือกวิธี วิธีไหนคะ การใช้แม่เหล็กดึงดูดค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ สำหรับกิจกรรมการทดลองในวันนี้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดคุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะ และกิจกรรมในครั้งหน้าจะเป็นการแยกสารเนื้อผสมประเภทใดนั้นให้นักเรียนติดตามให้ดีๆนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้านักเรียนคนใดไม่ทันนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ เพื่อใช้ประกอบการทำแบบฝึกหัดของนักเรียนเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ